นี่วันนี้นะคะกลับมาพบกับพวกเราสองคนค่ะวีเจเอเชียค่ะ
และวีเจโซเฟียค่ะ
ในช่วง
Ready go
Ready Go ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่
Dog Country Cafe ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขามีน้องหมาเยอะมาก มีน้องหมากี่ตัวคะ
มากกว่า 300 ตัวเลย
โอ้โหเยอะมาก เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีสัตว์อื่นๆให้เราเล่นกันอีกด้วยค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะว่ามีสัตว์อะไรกันบ้าง
ไปเลย
ไปเลย นี่เรานะคะเข้ามาอยู่กันในร้านแล้ว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขากันก่อน สวัสดี
สวัสดี
อ๋อ
ค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแจกันค่ะโอ้
คือพวกหนูเนี่ยอยากเข้าไปเล่นกับน้องหมาแล้ว แต่ว่าที่เนี่ยค่ะมีกฎอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าไปเล่นกับน้องหมาคะ
ได้ โอเคก่อนเข้าเราก็จะต้องใส่ถุงเท้าสีฟ้าก่อนโอเคแล้วก็ใส่เอี๊ยมเนาะแบบเตรียมความพร้อมเต็มที่เผื่อน้องหมากระโดดกอดเนาะโอ
อ่า
ค่ะ
เค น้องที่นี่สามารถกอดได้หอมได้อุ้มได้ค่ะสำหรับผู้ใหญ่
เรา แกล้งได้ไหมคะ
แกล้งน้องเหรอแต่น้องแกล้งกลับ
ใช่
น้องแกกับ
นะอ่า
เราน่าจะสู้น้องไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราไปใส่เอี๊ยมกันเลย
เออ เพราะว่าพลังเยอะมากค่ะเดี๋ยวใส่เอียมแล้วเข้ากันเลยเนาะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะไป นี่โอ้โหน้องหมาคือแบบลายล้อมเรามากตอน่นี้ใจฟูมาก
ใช เหมือนเป็น dog fantasy เลย
ใช่ อันนี้คือแบบว่าไม่เคยไปคาเฟ่หมาที่ไหนแล้วแบบหมาเยอะขนาดเนี้ยอันนี้คือเยอะมาก
ใช่ เป็นอาณาจักรจริงๆเลย
แล้วคือมีหลายพันธุ์มากตรงนี้
ตัวนี้
ไหน โอ้โห น้องเป็นผู้หญิงผู้ชายคะเนี่ยอ๋อน้องเป็นผู้หญิงกำลังจะชมว่าหล่อเลยเมื่อกี้อุ้ยน้องน่ารัก่มากเลย
ใช มีตัวนี้
มีตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วตัวเล็กตัวใหญ่เขาอยู่ด้วยกันเขาแบบไม่กัดกันใช่ไหมคะ โอ้โห
โอ
แต่จริงๆเราก็จะมีแยกห้องหมายเล็กด้วยสำหรับลูกค้าที่กลัวหมาใหญ่
้ อ่า
อ๋ออุ้ย อุ้ย น่ารักมากเลย อันนี้น่าจะแบบเสร็จสัก3 ทุ่มได้ไหมคะ เพราะว่าอยากอยู่ตรงนี้ มีตัวไหนที่แบบรับแขกเก่งเป็นพิเศษเลยไหมคะ
ถ้าเป็นโซนนี้จะเป็นน้องซามอยค่ะ
น้องซามอยตัว
ตัวไหนอะ
ใช่แล้วก็จะมีน้องชาลีนี่ตัว
อ๋อ
อ่า
ดำๆตัวใหญ่สุด
อุ้ย
1 ขวบเท่านั้นแต่เขาเล่นเบามากแล้วก็แบบว่าเป็นหมาแบบอ่อนโยน
จริงเหรอ น้องเป็นพวกไมโครเวฟเหรอ
ใช่ชื่อชาลีค่ะเป็น
ตัวนี้ชื่อชาอันนี้คือพันธุ์อะไรนะคะ
English Mastiff ค่ะ
English มาทีโอ้โห
แล้วน้องจะโตกว่านี้ไหมคะ
โตอีกค่ะ
โตอีกโตได้อีก
โอ้ โตอีก
แต่ว่าเขาแบบ
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ยแย่งซี
จิตใจยังเป็นเด็กอยู่เลยยังอยู่ห้องนี้ได้
อันนี้คือยังเด็กอยู่
เออ
ตัวเท่าเราเลยนะ แล้วมีตัวไหนที่มีนิสัยแปลกๆบ้างไหมคะ มีวีรกรรมแปลกๆ
แปลกๆก็อาจจะเป็นแบบนั้นไหมคะ แบบต้องนอนที่สูงต้องนอนที่สูง
อันนี้คือ
อันนั้นแปลกจริง
มันกระโดดขึ้นไปเองเหรอคะ
น้องตัวไหนที่แบบมีความสามารถพิเศษคะแบบขอมือได้สั่งนั่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีตัวหนึ่งที่แบบว่ากระโดดแล้วก็หมุนได้
กระโดดแล้วก็หมุนได้อุ้ย
โคล่านี
อุ้ยโอ้
โอ้
่
ย
นี่เลย
น้อง เก่งมาก
ตบมือให้น้อง
อันไหนลอง
อ่ะลอง
อะไร เหมาะมากสำหรับใครที่แบบคิดอยู่ว่าจะเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรแบบไม่รู้ว่าจะเลี้ยงสายพันธุ์อะไร
ใช่แล้วก็แบบ มาดูเป็นตัวอย่างได
ใช่เพราะว่าที่นี่คือแต่ละตัวคือนิสัยดีมากเลยอ่ะ
้ ใช่ทุกตัวแบบ friendly ไม่กัดไม่ข่วนอะไรเลย
เออ ใช่ไม่มีตัวไหนแบบว่าเกเรเลย
เออ ตัวนี้ตัวดื้อ
ตัวดื้อใช่บู
อันนี้คือดารา
น้องบูธ
ชื่อบูธค่ะบูธลี
บูธน้องบูธดารา 100% อันนี้เขาเล่น
ใช่
ชอบ
กล้องมา
Born to be Born to
ก
ชอบสาว
be
โอ้ยแต่ว่าตัว
เออ
ๆยิ้มเนี่ยมองกล้อง
เนี้ย
ตัวนี้ว้าย
บูธนั่งลงครับบูธนั่งลงชนพี่เขาทำไม
คือน้องอ่ะไม่ได้
บูธ
บูธนั่งลงนั่งลง
เล่นแรงนะ แต่น้องอ่ะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักตัวที่เยอะนิด
ใช่
เราให้ตัวนี้ได้แต่ว่าตัวขอมือข้างซ้าย
นึง
โอ
ขอมือ
โอ้ย
๊ย
ข้างขวา
ขอมืออุ้ย
สองข้าง ตัวนี้ฉลาดนั่งลงกินเบาๆลูกโอเค
เอาจริงๆคือถ้าสมมติแม่เลี้ยงหมาแล้วมีหมาแบบนี้แม่ตัดเราออกจากกองมรดกเลยนะเพราะว่าส่ง
ใช่ แม่จะรักหมามากกว่า
แม่จะขายเราส่งหมาเลี้ยง เดี๋ยวเราถามพี่เขากันเลยว่าวันนี้พี่เขามี mission อะไรมาให้พวกเราทำ
ใช
พี่คะวันนี้มี
่
mission อะไรมาให้พวกหนูทำคะ
mission วันนี้ไม่ยากค่ะก็คือเดี๋ยวพี่จะบอกพันธุ์น้องหมาไปที่มีในร้านเรา
อ๋อ
แล้วก็ไปหาว่าตัวไหนคือพันธุ์ที่พี่บอก
โอ้ไม่
โอเค
<laughs>
ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากเอากลับ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม เอาเลยไหม
เอาเริ่มเลย
เอาเลยค่ะ
โอเคพันธุ์แรกอิตาเลียนเกฮาว
ค่ะ ไม่ได้ไหมคะว่ามีอยู่ตรงนี้ไหม
อยู่โซนนี้แหละตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กตัวเล็ก
ตรงนี้ ตัวเล็ก
โอ๊ ย คือหนูอะไม่รู้แต่ว่าหนูอะรู้สึกอยากอุ้มน้องตัวนี้
ไม่รู้แต่เราว่าตัวนี้ก็ได้
ไม่ถูก
ไม่โดนสัก
โอ้
เลย
คนเลยเหรอ
อ่ะเอาใบอีกนิดนึงขนสั้นเลยสั้นมากเลย
ขนสั้น
ขนสั้นตัวนี้ ตัวนี้
ถูกต้องค่ะ
หนูเหรอ
ใช่ตัวนี้ เป็นอิตาเลียนเกฮาวค่ะ
หน้าน้องคือแบบเสียงดังอะ
น้องหลับอยู่
Shetland Sheepdog ค่ะ
Shetland sheep
Sheepdog
sheep อ๋อ sheep ต้องอ๋อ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 
Sheepdog อ่ะ
เมื่อกี้เห็นอยู่
โซเฟียดูมีความรู้อ่ะ
ตัวนี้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 
ถูกต้อง
อ่ะเหรอ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะโซเฟียได้ หนึ่ง
น้อง
หนึ่งเท่าแล้วอากิตะอินุค่ะ
เท่า
อะไรนะคะ
อากิตะอินุ
น้องชื่อญี่ปุ่นมาก
ญี่ปุ่นคาวาอิ
น้องต้องตัวนี้ เราถึงตาเราแล้ว
เกือบใช่
เอ้ยงั้นตัวนู้น
อุ้ยนี่ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้หรือเปล่า
น้อง
ตัวนี้ถูกต้องค่
เย้
ว้า
ะ เป็นหมาที่ญี่ปุ่นสร้างอนุสาวรีย์ให้นะคะอากิ
อ๋อ
โอ
ตะอินุใช่
้
เริ่มฮาชิเริ่มฮาชิเลยฮาวาเนสค่ะฮาวาเนส
ฮาวาเนส
พันธุ์นี้ยากหน่อยนะ
ฮาวาเนส
ไซส์กลางๆขนยาวๆนิดนึงออกกล้องไปแล้วนิดนึง
ออกกล้องไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้เยอะมาก
ออกไปไปแล้วอุ้ย จำไม่ได้ โอ้ยอะ
ยากมากเลยอ่ะ
ตัวไหนอะไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่อยู่
เราหรือเปล่า นี่หรือเปล่า
อุ้ยหรือแบบ
นี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ว้า
อันนี้มาจากเป็นหมาที่ฉลาดที่สุดในโลกนะคะมาจากประเทศ
ย โอ้โห
ที่สุดในโลกเลย
คิวบาค่ะ ขยับไปไซส์ใหญ่หน่อย
โอเค
อ่า
ชื่อเป็นพันธุ์บอซอยค่ะ
บอซอย
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ไม่นะ
อยู่ห้องหมากลาง
หมากลาง
ห้องไหนอยู่ตรงนู้นเหรอคะ
อยู่ตรงนู้นจ้า
บอซอยอันนี้ก็รู้เลยเนี่ย เราลองเข้าไปเรียกชื่อพันธุ์เขาด้วยบาซอ
มาซอ
ยเฮ้ยหรือ
ย
ยากหน่อยตัวนี้ยากหน่อยเพราะว่าแอบอยู่
ว่าน้อง
อุ้ยหาตัวแอบตัวนี้หรือเปล่า
บาซอย
มาซอย
ตัวนี้ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เย้
โซเฟียได้
ขอบคุณค่ะ
โอเค
เป็นพันธุ์ทิเบตันมาสทิฟ
นี่ค่ะ
อุ้ย
เย้
ถูกต้องเก่งมากเลยอันนี้คำถามสุดท้ายไม่ยากมีตัวเลือกแค่5ตัว
อ๋อ
ถามว่าตัวไหนแพงที่สุดในโลก
อุ้ย
โอ้
พันธุ์ไหนแพงที่สุดในโลก
ตัวนี้
หนูก็เลือกตัวนี้เหมือนกันทิเบตันไงทิเบตันน่าจะแพงสุด
ใช่
ถูกต้องค่ะ
เย้ ชื่อตาชี
ที่ ใช่
ตาชี
ตาชีจีนจีน
เป็นพันธุ์ทิเบตันมา
ทิเบ
น้องจีนจีน
สทิฟนะคะเป็นหมาที่ประเทศจีนห่วงมาก
ตัน
โอ
อุ
ตั้วที่แพงที่
ย
้
สุดอยู่ราคาประมาณ60ล้านบาท
อันนี้คือบอก
ของเราเบาๆ5ล้าน
5 ล้าน
เป็นทิเบตันพ่อพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในไทยตอนนี้แล้วอุ้ยน้ำลายยืดแล้ว
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
น้
น้อง
เอาเดินได้นะ
องน้ำลายยืดอันนี้คือสับสนอยู่ว่าน้องอ่ะอยากจะกินขนมหรือว่าอยากจะกินเรา
เรา
ตัวนี้ใจดีแบบชอบเล่นแต่ว่าเล่นแรง
อุ้ยโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
อ่ะนั่งเลยโอ้
โอ้
เราจิ๋วไปเลยอ่ะ
ใช่
จ้า
น้องตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเรามาสรุปผลการแข่งขันในวันนี้กันดีกว่าใครได้ไปกี่คะแนน โซเฟียได้ไปทั้งหมด3คะแนนค่ะ ส่วนเอเชียนะคะได้ไปทั้งหมด5คะแนนตบมือหน่อยตบมือ
ตบมือให้
เน่โอ้โหวันนี้เป็นผู้ชนะสักทีนะคะงั้นเดี๋ยวผู้ชนะ
น้องกิ๊ฟ
ขอขึ้นไปเล่นกับน้องแมวกับน้องกระต่ายข้างบนก่อนนะบาย
บายเชอ
นี่นะคะก็คือรางวัลของผู้ชนะในวันนี้ รู้สึกดีใจมากที่แบบทุ่มเทในวันนี้เพราะว่าจะได้ขึ้นมาเล่นกับน้องแมวดูดิน้องแบบอ้อนมากแต่ว่าคือหนูอะค่ะยังไม่รู้ค่าเข้าเลยอะค่ะ
เรามีค่าเข้า2ราคาถ้าเลือกเล่นอย่างเดียว199แล้วก็ถ้าเล่นรวมหมดเลยหมาแมวกระต่ายหมูแพะแกะ299ค่ะเพิ่มร้อยเดียวใช่
ค่ะ จริงเหรอแล้วคืออยู่ได้ทั้งวันเลยเหรอคะ
ใช่แล้วก็แถมฟรีเครื่องดื่ม1แก้วด้วย
โห แถมฟรีเครื่องดื่มหนึ่งแก้วไปอีก299ก็คือยังไม่แพงอ่ะแล้วก็ได้เล่นแบบทุกอย่างในนี้แล้วน้องหมาน้องแมวที่นี่คือทำงานกันแบบดีมากคือรับลูกค้าแบบดีเวอร์มาก
ใช่
นี่เราอยู่ที่ห้องของน้องกระต่ายแล้วโอ้โห น้องโอ้โหน้องเต็มไปหมดเลยอ่ะตรงนี้มีกระต่ายกี่สายพันธุ์นะคะตรงนี้
ตรงนี้ก็มีคร่าวๆประมาณ10สายพันธุ์ค่ะ
โอ้โห
อยากเล่นตัวไหนก็คือเดี๋ยวออกมาให้เล่นเลย
น้องคือไม่ใช่กระต่ายแล้ว
มาลูก
น้องเริ่มจะเป็นน้องหมาตัวหนึ่งแล้ว
มาเร็ว จับได้นะ เขาจะเข้าในโน้นใช
ว้าย ว้าย อ๋อ
่อันนี้คือที่เล่นที่นั่งเล่น
อ๋อนี่คือที่เล่นของเขาเขารู้อ้าวน้อง
ใช่
น้อง อ๋อกินยังไม่หมดเราต้องค่อยๆเคี้ยวนิดนึงหูเหนียงแบบ คือน้องยังไม่ผ่านการฉีดแฟต <laughs> เขากำยำอ่ะ
พี่เอเชียขอเล่นด้วยได้ไหม
เล่นอะไร
เล่นกระต่าย
ขอดีๆก่อน
นะค
เข้ามาเลย เข้ามาเลย บางคนเขาบอกว่าจะอุ้มกระต่ายต้องอุ้มแบบถึงหูไงค่ะ อันนี้คือ
ไม่ใช่
ถือ
ผิดเลย
จริงๆคือ
หูเลยเหรอ
ใช่ไหมคะ
อุ้มเหมือนน้องหมาอุ้มอกอะไรอย่างงี้แล้วก็อุ้มเป็นนอนเป็น
อ่า
baby แล้วแต่ตัวค่ะคือเราต้องแบบกอดเขานิดนึงให้เขาปลอดภัย
อ๋อ ให้เขาปลอดภัย
อ่า
ใช่รู้สึกปลอดภัยให้อุ้มแบบไปทางกอด
ไปทางกอด
ใช่ให้เขารู้สึกปลอดภัยต้องอุ้มไว้นะ โอเคอุ้มไปทางกอดหน่อยโอเค
อุ้ม
เฮ้ย
อันเนี้ย
ตัวนั้นกินอย่างเดียว
เก่งไปหมด เก่งกี่เดสมากตอนนี้ ถ้าอุ้มกระต่ายต้องแบบอุ้มแบบกอดๆแบบนี้
แบบ gentle ใช
ใช่
อ๋อ เพ่ราะว่า
ให้เขารู้สึกปลอดภัย
ปลอดภัย น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นอกจากที่นี่นะคะ เขาแบบมีหมาแล้วเขามีอะไรอีกคะ
มีแบบ farm animal
มีอะไรบ้างตอนนี้ที่เราเห็นอยู่
ก็จะมีแพะมีแกะมีหมูด้วยอุดอุด
อุ้ย มีหมูด้วยอ่ะที่นี่คือเขาแบบมีสัตว์หลายชนิดมากนี่เป็นไง่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่าอันนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
โอ้ โอ้โห นี
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ใกล้ชิดเวอร์อย่างที่เราบอกไปเลยว่าเราจะได้น้ำฟรีด้วย
โอ้โห ได้ คนละแก้วคือแบบคุ้มมากเป็นอิตาเลียนโซดาของเราเป็นรสลิ้นจี่อร่อยมาก
ใช่ อันนี้ก็เป็นอิตาเลียนโซดาเหมือนกันค่ะ แต่เป็นน้ำผึ้งมะนาวเพราะว่าเล่นกับน้องหมาเมื่อกี้คือแบบใช้เสียงเยอะมาก
อืม ใช่
วันนี้เราไปเล่นกับอะไรมาบ้าง มีน้องหมา
โหจำไม่ได้เลยหมากระต่าย
น้องแมว
แล้วก็แพะ
ใช่
แกะหมู
คือบอกเลยว่าวันนี้พวกเราสองคนคือเล่นกับน้องๆ คือแบบว่าอิ่มหนำมากวันนี้สนุกมาก
อินมากใช่
คือใครที่แบบว่าชอบเล่นกับสัตว์อะไรอย่างนี้เป็น pet lover ก็คือต้องมาเลยนะคะที่นี่สำหรับครั้งหน้านะคะ
ใช่
ในช่วง Ready Go ของเราเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันเลย แล้วก็จะมีmission อะไรให้พวกเราทำอีกเนี่ย ก็ต้องรอติดตามกัน่เลยค่ะ
ใช
แต่วันนี้นะคะ พวกเราสองคนเนี่ยขอตัวไปให้อาหารน้องแพะน้องแกะกันก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย